ลองทำดูกับครูดิวคนบ้านเองครับ วันนี้เป็นการลบจำนวนคละกับเศษส่วน ตัวข้างหน้านี่สังเกตเห็นว่ามันคือ 3 เศษ 1 ส่วน 3 เป็นจำนวนคละ ตัวข้างหลังลบกับเศษส่วนก็คือเศษ 4 ส่วน 9 มีค่าเท่าใด วิธีการนะครับ ตัวข้างหน้ามันเป็นจำนวนคละ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินได้ วิธีการก็คือคูณขึ้น เอา 3 คูณ 3 คูณขึ้นแล้วบวกตัวส่วนเหมือนเดิม 3 3 เป็น 9 9 บวก 1 เป็น 10 ครูดิวเขียนเลยนะครับ จากจำนวนคละมาอยู่ในรูปเศษเกินก็จะเป็นเศษ 10 ตัวส่วนเหมือนเดิมคือส่วน 3 ลบกับเศษ 4 ส่วน 9 ต่อไปอยู่ในรูปการลบของเศษส่วน การลบของเศษส่วนวิธีการก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากันเสียก่อน ดูอย่างข้อนี้นะครับ 3 กับ 9 เราดูซิว่าเราสามารถทำตัวน้อยให้เท่ากับตัวมากได้ไหม สามารถทำ 3 ให้เท่ากับ 9 ได้ไหม 3 คูณอะไรครับ 3 คูณ 3 ดังนั้นคูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นเศษ 10 ส่วนด้วย 3 คูณกับนะครับ 3 คูณอะไรได้ 9 ก็ 3 คูณ 3 คูณทั้งเศษและส่วน ตัวข้างหลังเหมือนเดิม ลบกับเศษ 4 ส่วน 9 ต่อไปบรรทัดต่อไป ตัวส่วน 3 3 เป็น 9 10 คูณ 3 ได้ 30 ลบกับเศษ 4 ส่วน 9 ลบกัน 30 ลบ 4 30 ลบ 4 ตัวเศษ 30 ลบ 4 เหลือ 26 ตัวส่วนก็คือเลข 9 นะครับ ตัวส่วนห้ามเอาไปลบกันนะครับ ทีนี้ตรงนี้คำตอบตรงนี้มันเป็นเศษเกิน เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้ โดยตั้งคำถาม 26 เนี่ยคือตัวตั้ง 9 เนี่ยคือตัวหาร 9 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 26 มากที่สุดนะครับ 9 คูณ 2 ได้ 18 ถ้า 9 คูณ 3 27 เกินเราไม่เอา เอาแค่คูณ 2 ก็พอ 9 คูณ 2 ได้ 18 นะครับ 9 คูณ 2 ได้ 18 18 เหลืออีกเท่าไหร่จะถึง 26 ก็จะเหลืออีก 8 เหลืออีก 8 ก็คือเขียนเป็นตัวเศษ ตัวส่วนเหมือนเดิมคือเลข 9 ดังนั้นข้อนี้ตอบ ตอบ 2 เศษ 8 ส่วน 9 โอเค เป็นคำตอบสุดท้ายและเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้เทคนิคนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่เทคนิคหน้า วันนี้สวัสดีจ้า